ขอพูดดังนิดนึงขอพี่ถาพูดดังนิดนึง
อ๋อได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอถามความรู้สึกในวันนี้เลยครับพี่ถากับการมารับรางวัลในวันนี้
ก็เต็มไปทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะดีใจนะครับ ภาคภูมิใจ นะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รางวัลที่แบบทรงคุณค่าแบบนี้นะครับพวกเรา GMMTV ทุกคนก็ ดีใจกันทุกคนครับ
ตลอดระยะเวลาในการทำงานของ GMMTV กับการเผยแพร่คอนเทนต์ออกสู่ต่างประเทศเป็นไงบ้างครับพี่ถาเป้าหมายในการวางคอนเทนต์ต่างๆ
จริงๆเราทำจริงๆเป้าหมายเราเนี่ยคือทำคอนเทนต์ให้น่าจะถูกใจคนดูนะครับแต่ตอนนี้คนดูของเราอ่ะอยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นมันก็จะมาอีก mission หนึ่งก็คือจะต้องทำให้คนทั้งโลกอ่ะมีความสุขในการดูคอนเทนต์เราแล้วก็มีความสุขในการติดตามศิลปินของเราด้วยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ในคอนเทนต์ของ GMMTV มักจะสอดแทรกเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่เสมอ
คิดว่านี่จะเป็นเหมือนเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับที่เราทำมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับเพื่อที่จะให้พอเรายิ่งรู้ว่าเรามีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกเนี่ยเราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งอีก mission หนึ่งเลยครับที่พวกเราต้องช่วยกันทำนะครับแล้วก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสอดแทรกเข้าไปซึ่งจะต้องสอดแทรกเข้าไปให้มันพอดีด้วยครับที่จะทำให้เขาได้รู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นเสน่ห์ของคนไทยเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราคิดว่าเราคงจะต้องรักษาหน้าที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้ดีที่สุดนะครับ
ตลอด 30 ปีที่แบบ GMMTV ทำงานมาเคยคิดไหมคะว่าเราจะตีตลาดต่างประเทศได้ขนาดนี้
ถ้าเอาตรงๆก็ไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะมาได้ขนาดนี้แต่ช่วงแรกๆที่เริ่มทำมันก็จะเห็นสัญญาณอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เอาKristSingtoไปแฟนมีตที่เมืองจีนนะครับเราก็เริ่มรู้แล้วว่า เราสามารถที่จะ ทำงานตรงนี้ให้คนต่างประเทศเนี่ยรักเราได้แล้วก็น่าจะขยายไปได้มากขึ้นหลังจากนั้นก็เราก็พยายามทำทุกอย่างจนมาถึงวันนี้ครับ
แปลว่าตอนนั้นตอนที่ไปตอนโซตัสตอนนั้นคือพี่ถามมองแล้วว่า คอนเทนต์ไทยสามารถที่จะไปได้
โอกาส
ก่อนที่จะไปอ่ะต้องยอมรับว่ายังนึกภาพไม่ออกจริงๆครับแต่พอไปถึงเนี่ยไปหางโจวปั๊บเนี่ย ก็รู้เลยว่า เรามีพลังพอสมควรที่จะดึงดูดคนทั่วโลกให้มารักเราได้นะครับ
ตอนนี้มันไปอีกซีกโลกนึงแล้วความรู้สึกของพี่ถาไงครับ
ใช่ครับก็คือ ครับก็จากเอเชียมันก็ขยายไปทั่วตอนนี้ก็น่าจะครอบคลุมทุกทวีปแล้วนะครับ ความรู้สึกก็คือก็ดีใจแน่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนก็น่าจะภูมิใจมากที่คน จากทุกๆทวีปนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องก็น่ามหัศจรรย์มากๆครับที่สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็รักในคอนเทนต์แล้วก็น้องๆนักแสดงของเรานะครับ
แต่ GMMTV ก็ต้องปรับรูปแบบไป มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ครับก็เราเชื่อว่าอะไรที่ทำอยู่เนี่ยมันต้องทำให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้องหาอะไรใหม่ๆมาเสมอครับแล้วก็ต้องบุกเบิกอะไรที่คิดว่าจะทำให้คนยิ่งชอบและยิ่งรักเราอีกครับ
ตอนนี้ความสำเร็จในวันนี้กับหลาย ๆ หน่วยงานที่
ครับ
ยกย่องให้ GMMTV เป็น รางวัลการทูตสาในวันนี้พี่ถามันจะเป็นเพิ่มแรงกดดันสำหรับการทำงานไหมฮะ
จริงๆได้รางวัลนี้หรือยังไม่ได้รางวัลเราก็กดดันพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องแข่งกับ ทุกๆอย่างที่ต้องคิดและต้องนำเสนอใหม่ๆนะครับแต่การได้รางวัลนี้ก็จะ ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นครับว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ย มีคนเห็นแล้วก็รู้ว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ มีคุณค่ากับ บ้านเรานะครับก็คือเมืองไทยนะครับ
จะมีคำหนึ่งค่ะพี่ถามเขาบอกว่า GMMTV นำ19
อันนี้ก็เราไม่สามารถเคลมเองได้ครับต้อง
แต่มันต้องมีเพราะว่าอ่ะอย่างเรื่องซีรีส์วาย GMMTV ก็
ครับ ครับ
ทำมาก่อน
ครับ
ซีรีส์ยูริก็คือทำมาก่อน
ครับ ก็เอาเป็นว่าเราเป็นผู้บุกเบิกนะครับผู้บุกเบิกเหล่านี้แล้วก็เรารู้ว่าเราทำแล้วเราก็พยายามพัฒนาแล้วก็ทำต่อไปให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ในตอนแรกถ้าย้อนกลับไปทำไมพี่ถาถึงคิดว่าคอนเทนต์เหล่านี้
จะไปไกล
มันจะไกลมากขนาดนี้
ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่ทำเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับเราแค่มองว่าเราอยากทำอะไรที่มันใหม่และก็แตกต่าง ซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ทำออกไปเนี่ยมันดันมีคนชอบมากๆแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วย ไม่ใช่แค่คนไทยด้วยก็คือคนต่างชาติด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลอีก นะครับ
ซึ่งตอนนั้นเรียกว่าเสี่ยงเหมือนกันนะคะเพราะในยุค
ตอนนั้นเสี่ยงครับเพราะว่าตอนที่ทำตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าไม่ประสบความสำเร็จทางด้าน การเงินนะครับก็ไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้จริงๆนะครับ
แต่ตอนนี้คือ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยครับ
เพราะที่หนูดูจาก VTR เมื่อกี้คือพันล้านนะคะ
ครับ อันนั้นคือเขาประมาณการว่านำรายได้เข้าประเทศ เขาประมาณการว่านำรายได้เข้าประเทศได้ประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก้าวต่อไป
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ก็คุยกับท่านทูตเหมือนกันท่านทูตบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราทำกันเนี่ย รายได้เข้าประเทศเนี่ย สามารถพูดได้ว่าไม่สามารถประเมินค่าได้ครับเพราะว่ามันคิดเป็นตัวเงินไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความรักความชอบซึ่งมันจะต่อยอดไปไม่รู้จบ นะครับ
ตัวจักรสำคัญคือน้องๆศิลปินในค่าย
ครับ
อันนี้ที่สาส่งมอบกรอบความคิดยังไงครับสำหรับกลุ่ม
จริงๆเราคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่า ความเป็นคนไทยเนี่ยแหละที่ทำให้มันยึดกุม หัวใจของคนทั่วโลกได้ครับผมยังเชื่อว่า จริงๆแล้วการทำคอนเทนต์เนี่ย การทำ production คอนเทนต์การทำซีรีส์ทำละครเนี่ย ทำได้หมดทุกๆคนทุกๆชาติครับแต่ความเป็นคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเหมือนเราได้ อันนี้ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นจุดที่เราชนะครับ
งั้นขอถามรุ่นบุกเบิก
น้องๆเออ
ครับ
คริสพีรวัตรกับสิงโตปรัชญาค่ะ
อ่ะ เมื่อกี้ที่พี่ถาบอกว่าการไปของเราที่ไป
เรื่องแรกไป
รู้สึกยังไงบ้างคะว่าจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้
จริงๆก็ รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจครับว่าอย่างน้อยพวกเราเป็นส่วนเล็กๆที่สามารถทำให้ หลายๆคนจากต่างประเทศสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยหรือไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าจะเป็นภาษาด้วยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่อย่างน้อยคอนเทนต์ของพวกเราส่งต่อไปจนถึงคนทั่วโลกได้ครับ
อ่ะพี่สิงห์วันนั้นที่แบบที่ไปต่างประเทศแล้วมีแฟนๆเยอะขนาดนั้นคิดไหมคะว่าวันนี้มันจะไกลมากขนาดนี้
จริงๆไม่ได้คิดตั้งแต่วันนั้นแล้วครับว่าจะมีแฟนๆที่จะมารอติดตามเรามากขนาดนั้น แล้วพอมันมาจนถึงทุกวันนี้เราก็ค่อนข้างจะดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆรอบโลกครับ
อ่ะพี่กันนะคะลูก
อ่ะพี่กันพี่ออฟมา
พี่กันเข้ามาใกล้ๆหน่อยลูกมา
นิดนึงลูก
ครับ
ตอนวันที่แบบว่าเราไปเจอแฟนๆต่างประเทศรู้สึกไหมคะว่าโหคอนเทนต์ไทยมันจะได้ไปไกลขนาดนี้
โอ้ ก็ดีใจครับที่ สิ่งที่เราตั้งใจทำงานออกมาแบบนำเสนอไปแล้ว ทุกคนทั่วโลกให้ความสนใจอะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นเหมือนแบบกำไรในชีวิตของเราครับแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นด้วยอยากจะ present งานออกมาให้ดีมากยิ่งขึ้นทำยังไงให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ทำตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปไกลอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าพอมันไปไกลแล้วอ่ะมันหน้าตาพวกเราอะเนาะหน้าตาบริษัทด้วยอะไรด้วยเราก็อยากให้มันแบบไปแล้วออกไปในทางที่ดีดีแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่ะน้องเอิญ
กัน
กันเหรอกันต้องบอกเลยวันแรกที่ได้ไปต่างประเทศหรือไปแฟนมีตต่างๆกันไม่เคยคิดว่าแบบว่าอุ้ยวันหนึ่งเราจะได้มีแฟนคลับแบบต่างประเทศเพราะเรารู้สึกว่ามันห่างไกลกันมากอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบว่าดูเราจากแบบว่าที่ไกลๆแบบที่อื่นอะไรเงี้ยพอเราได้ไปถึงเราเห็นคนที่เขามารับเรามาเชียร์เราเรารู้สึกอุ้ยอันนี้คือความภูมิใจแล้วก็ดีใจอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าเขารักแล้วก็คอย support เราเนี่ยครับอย่างที่แบบปีบอกไปอ่ะมันก็เลยอยากทำให้ผลงานหรือว่าอะไรต่างๆของเราสองคนเนี่ยออกมาให้ดียิ่งขึ้นครับ
จาก BL มาสู่ GL แล้วน้องเลิฟค่ะ
อ่ะเออเลย
ทุกมัน
เพราะตอนนี้คือแฟนแฟนของเราต่างประเทศเยอะมาก
อ๋อค่ะใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแบบว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้คิดเลยตอนแรกว่าจะมีแฟนๆชาวต่างชาติเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยซีรีส์ของพวกเราเองทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ มีแบบ มีความน่าสนใจทำให้แฟนๆมาติดตาม
เอมี่วันนี้เอมี่วันนี้ คู่เราอีกแล้ว
ค่ะจริงๆก็ส่วนตัวเพิ่งเข้าร่วมกับเป็นครอบครัว
คู่เราก็
GMMTV ได้ไม่นานค่ะ แต่ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ เจอแฟนๆต่างประเทศ ก็เยอะอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจทุกครั้งที่แบบไปถึงแล้วมีคนประเทศนั้นๆ มาเจอเราจริง ๆ แล้วมาบอกเราว่าแบบรอคอยให้พวกเราไปหาอะไรเงี้ยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ร่วมกับองค์กรที่มีความคิดที่จะพัฒนานำวัฒนธรรมไทยไปสู่ต่างประเทศแบบ
ค่ะก็เช่นกันค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ GMMTV แล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศหลายๆคนก็พยายามสื่อสารกับเราเป็นภาษาไทย แล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมไทยใช่
เพราะแบบมีแบบพวกเราหมายถึงเป็นแบบ สารสำคัญด้วยนะแฟนหลายคนก็ทำอยากมาเที่ยวประเทศไทย
เออเพราะว่ามาตามรอยพวกเรามาเจอพวกเรา
คือเท่าที่เห็นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะอย่างแบบว่าเพื่อนๆได้ไปมีต่างประเทศหรือว่ามีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแทนทุกครั้งที่เราเห็นแบบโห ค่ายเราไปถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นค่ะแล้วก็ดีใจที่คนแบบเหมือนมาตามรอยซีรีส์อย่างเมื่อกี้ใน VTR ที่แบบว่าตามรอยเรารู้สึกโหแบบภูมิใจอ่ะดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรม
งั้นสุดท้ายที่พี่สารแล้วครับกับการสานต่อในการทำหน้าที่ตรงนี้ครับก้าวต่อไปของทีมจะเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ก้าวต่อไปของเราก็ยังคงทำงาน นี้ให้ดีที่สุดครับแล้วก็พัฒนาทุกๆด้านไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาทำให้คนดูเราไม่เบื่อนะครับแล้วก็ยังติดตามเราไปได้เรื่อยๆแล้วก็รัก น้องๆศิลปินของเราไปเรื่อยๆ นะนั่นเอง
เป้าหมายของ GMMTV ค่ะเป้าหมายของ
ครับ
GMMTV หลังจากเนี้ย
ครับ
ที่แบบอยากที่จะไปไกลคือเรื่องของอะไร
ครับ เรามีหลายเรื่องนะครับที่ตอนนี้มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับมีเรื่องที่มีทั้งที่เปิดเผยได้แล้วแล้วก็ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับที่เปิดเผยได้แล้วก็เช่นเราคงทำซีรีส์ใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็ทำให้คนมีความสุขนะเป้าหมายเราก็คือทุกๆอย่างจะทำให้คนทั่วโลกมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะมีคอนเทนต์หรือว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาเนี่ยเราก็จะมุ่งมั่นทำให้ทุกคนมีความสุขให้ได้นะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับจะมีอะไรเด็ดๆออกมาอีกเยอะแน่ๆครับ
โอเคครับขอบคุณ
โอเคนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่ถาขอบคุณครับ
เสิร์ฟไว้เลยค่ะ
พี่สาดูครับตื่นสายมากเหมือนกัน
เข้าไปใกล้กัน วิดีโอว่า วิดีโอ วิดีโอนะคะกล้องที่มีไฟนะคะ